สวัสดีคุณอยู่ในช่องของพี่ HED STUDIO ห่างหายกันไปนานเป็นเวลาหลายปีที่เราไม่ได้รีวิวของเลย คุณจะได้ยินเสียงเด็กข้างนอกอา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 ก็เรื่องของมัน <laughs> ก็ <coughs> เป็นเวลาหลายปีแล้วที่เราไม่ได้ทำอ่า unbox จริงๆช่องเราเนี่ย เริ่มแรกเลยเราก็ทำ unbox ด้วยนะ ถ้าทุกคนเขาเรียกอะไร ถ้าทุกคนจำได้เนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นให้ดู นี่ตามนี้ เราทำ unbox ด้วยทุกคนจริงๆ ตอนนั้นเราจะแบบว่าซื้อของอะไรมาเราก็จะเอามา unbox อะไรที่มันน่าสนใจนะ แต่ว่าตอนนั้นงานอดิเรกของช่องเราก็จะเป็นเกี่ยวกับ unbox กล้องฟิล์ม เดี๋ยวผมกำลังลองคิดอยู่ว่าจะหันกลับมารีวิว หรือไม่ก็ให้ดูกล้องฟิล์มที่ผมสะสมไว้นะ แต่ละตัวก็เดี๋ยวไว้เป็นเรื่องของอนาคตจะเริ่มเอากลับมาทำเพราะว่าเราอยากจะทำคอนเทนต์ที่มันเสพง่ายๆย่อยง่ายๆบ้างนะช่วงที่ผ่านมาประมาณสามปีที่ผ่านมาเราทำแต่คลิปยาวๆทุกคนประมาณชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากจะเสริมคลิปที่มันสักสิบนาทีเจ็ดนาทีอะไรเงี้ยสิบกว่านาทีนิดๆในการให้คนดูแบบว่าดูง่ายๆย่อยง่ายๆหน่อยก็วันนี้เราจะมา unbox อุบไว้ก่อน ของขวัญวันวาเลนไทน์เราซื้อมาในตอตอ <laughs> เราสั่งมาในตอตอนะทุกคนก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจเราจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description หรือไม่ก็คอมเมนต์นะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าใครสนใจนะก็เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ที่ถูกมากๆแล้วเราก็เหมือนปัด TikTok ไปเจอนะ <laughs> เราสนใจก็เลยเออว่ะแม่งโอเคน่ารักดีเราเป็นสายนี้อยู่แล้วด้วยทุกคนเราเป็นสายที่แบบชอบอะไรที่มันเรโทรนะของขวัญวันวาเลนไทน์อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเทปเอาไว้บันทึกเสียงนะของเราแล้วก็หรือว่าจะเป็นบันทึกเสียงแบบวิดีโอเพลงที่เราชอบนะให้คนที่เรารักได้นะเดี๋ยวเรา unbox ให้ทุกคนได้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมสั่งมาสองอันนะตกอันละห้าสิบแปดบาทถูกมากทุกคนต้องสั่งทุกคนต้องโดนอ่ะมันแค่ห้าสิบแปดบาทเองทุกคนโอ้โหกินข้าวค่าข้าวมื้อหนึ่งก็ได้แล้วได้ของขวัญดีๆทั้งอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนี่นะแกะใหม่ๆเลยทุกคนเพิ่งได้ของมาผมแกะแล้วนี่ก็ถ้าใครกดข้ามไปก็นั่นแหละผมสั่งมาจากตอตอนะประมาณนี้นี่ให้ดูทุกคนสามสองหนึ่งโอ้โหเป็นไงน่ารักไหม นี่นะ มันจะเป็นเหมือนเทปทุกคน มันสามารถบันทึกเสียงเราได้ เดี๋ยวเราลองแกะดู นี่อันนึง แต่เราเราจะ UNBOX ตัวนี้นะ เพราะว่าอีกอันนึงเราจะเก็บไว้ให้ อันนี้เป็นวิทยุเรโทรนะทุกคน อันนี้จะเป็นวิทยุเลแบบเรโทร วิทยุโบราณแบบเรโทรนะ จะเป็นแบบรูปทรงจะเป็นวิทยุ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู ส่วนอันนี้จะเป็นรูปเนี่ยเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบโบราณ อันนี้ห้อย ห้อยติดกระเป๋าก็น่ารักทุกคน เดี๋ยวเราไปแกะให้ทุกคนได้ดู อืมไม่ต้องตัดนี่หว่ามันฉีกได้ นี่ มีที่ห้อยมาด้วยทุกคนดู เขามีที่ห้อยมาให้ด้วยนะ โอ้โหเป็นไงทุกคนสวยไหม สวยปะ สวยมากดู ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ โอ้โห เฮ้ย โคตรเจ๋งอ่ะ มันมีเทปแบบ มันมีเทปมาให้ด้วยนะ เหมือนเป็นเทปเล่นแผ่นเสียงเทปคัสเซ็ตแต่ก่อนอ่ะ แล้วเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ เนี่ย แล้วก็ปิดอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ แล้วถ้าใครเคยแบบว่าทันยุคเป็นเด็ก เก้าสิบ ที่ว่าเราฟังเทปคัสเซ็ตกันนะ ที่ว่ามันกอกอซ้ายกอขวากอจนแบบว่าสายยานหมดอ่ะ เออเนี่ยเจ๋งอ่ะทุกคน มันมันกดออกมาได้ด้วยนะ นี่ ปุ่มตรงนี้นะทุกคน ปุ่มตรงนี้ กดออกมา โอ้โห นี่ เป็นไง สวย ปิดปึ๊บ อืม นี่เนี่ยข้างหลัง ข้างหลังจะเป็นเหมือนที่ใส่ถ่านนะทุกคน เราก็ดึงออก ลองดึงออกดู แล้วก็ อันนี้ผมทำไม่เป็นเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่ามันเป็นยังไง เขาใส่ถ่านมาให้เราหรือเปล่า ปึ๊บ อันนี้ปุ่มนี้โดนไม่ได้เลย ปุ่มนี้โดนแล้วแบบ ออกมาเลยอะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล วันวาเลนไทน์นี้นี่คือของขวัญ ฮัลโหล ฮัลโหล วันวาเลนไทน์นี้ฉันให้ของขวัญเธอ ได้ปะ ทุกคนคิดว่าได้ปะ เออ เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราลองกดดูนะ ลองกดดู เฮ้ย โคตรเจ๋งอ่ะ โคตรเจ๋งทุกคน เราก็เนี่ยแหละ เราก็สามารถเอาไปอัดเสียงให้แบบคนที่เรารัก ฝากข้อความถึงคนที่เรารักได้นะทุกคนเนี่ย น่ารักมาก เขาจะสามารถแบบว่า เขาจะสามารถเอาไปติดไว้ตามกระเป๋าสตางค์นะ แล้วก็มีลูกเล่นแบบเนี้ย น่ารักน่ารัก <laughs> ดูดิ มีลูกเล่นน่ารักน่ารักมากเลยทุกคน ใครสนใจเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ต่อๆที่เราซื้อมาเนี่ย ไว้ที่ description หรือไม่ก็คอมเมนต์นะทุกคน สามารถไปกดซื้อตามนี้ได้ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่ง <laughs> ลืมเลย ลืมกิมมิกว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมทำแบบนี้กันนะอืม น่ารักมากทุกคน มันเป็น เราบังเอิญเลื่อนไปเจอนะ แล้วก็ดูบวกด้วยช่วงเนี่ยมันเป็นแบบช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นะ ดูดิ โอ้ทุกคนดูดิ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้จะเป็นรูปแบบว่าเป็นเทปสมัยก่อนเลยนะ เห็นไหม นี่ อ่า เห็นไหม มันจะเป็นรูปเทปสมัยก่อนเลยอะที่แบบว่า เขามีแผ่นเสียง เฮ้ย แผ่นเสียงหมุนได้ด้วย ดูแผ่นเสียงหมุนได้ด้วยทุกคน มันหมุนได้ด้วย ยกได้ไหมอ่ะ อุ้ยกลัวพังจัง อุ้ย มีลูกเล่นในการแบบ ผมชอบในความที่มันมีลูกเล่นอะไรน่ารักน่ารักงี้ นี่เหมือนเดิม ทุกคนข้างหลังเราดึงตรงนี้ออกนะ ถ้าเราจะใช้มันนะ เขาในนี้เขาจะมีฐานมาให้เราทุกคน ดึงออก นี่นะ ดึงออกแล้ว ดึงมันออก เออ เราดึงออกแล้วเราก็ลำโพงเล็กๆก็จะดูด้านหลังนี้ แล้วเหมือนมันเหมือนเราแบบเล่นแผ่นเสียงแล้วนะ เดี๋ยวเราลองอัดดูนะ เดี๋ยวปุ่มอัดอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราอันนี้ดู ปึ๊บ เรามีของขวัญให้เธอ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ แล้วก็กดเล่น เรามีของขวัญให้เธอ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ อุ๊ย น่ารักสุดๆเลยทุกคน อย่าลืมวันวาเลนไทน์นี้ไปตามรีบซื้อก่อนวันวาเลนไทน์ เดี๋ยวเราจะรีบลงคลิปนี้นะ คุณน่ารักมากเลย อยาก อยากให้ทุกคนแบบ ซื้อตามเราอะ แต่เราบวกด้วยเราก็โชคดีนะ ที่เรามาเห็น ไอ้นี่ก่อน พอเรามาเห็นก่อน เรา เราได้ซื้อก่อนมันก็เลยแบบว่า เออ มีของขวัญวันวาเลนไทน์แล้วทุกคน ก็ตามนี้ เดี๋ยวเราโชว์ให้ทุกคนได้ดูนี่ เป็นสองอย่างที่ เป็นสองอย่างที่น่าซื้อมากดู ไง นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เออ นี่ อย่าลืมไปซื้อมาทุกคน โคตรเชียร์เลยอันเนี้ย อันนี้คือโคตรเชียร์เลยทุกคนต้องมีวันวาเลนไทน์นี้ ด้วยความที่คอนเทนต์เราแบบว่าในช่องเราตั้งแต่แรกเลยเราชอบถ่ายรูป แล้วก็เรามี unbox กล้องฟิล์ม unbox ฟิล์มที่เราซื้อนะ ช่วงนั้น ช่วง สี่ถึงห้า ปีที่แล้วที่เราเริ่มทำช่องนะ ก็นั่นแหละ อันงานอดิเรกผม ผม ผม ผมเป็นคนชอบเก็บอะไรที่มันดู retro retro นะ ก็ นี่แหละ I love I love สุดๆ ทุกคน ก็ จบไปแล้วสำหรับรีวิว ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่ลิงก์ที่เราทิ้งไว้ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนในช่อง HED Studio เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า นี่เราได้เพิ่ม เขาเรียกอะไร เราไม่ได้เรียกว่าเพิ่มหรอก เราเรียกว่าเราได้กลับมาทำ unbox หลังจากที่เราไม่ได้ทำกันมานาน หลายปีมาก สี่ปีแล้วไม่ได้ทำ unbox เลยทุกคน ก็เราเราจะเริ่มจากคลิปเนี่ยแหละ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ แล้วก็ไปซื้อตามเราได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง HED Studio ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรา กดติด อุ๊ย <laughs> กดติดตามกันเยอะๆทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ผมอยากจะให้ยอด sub มันถึง หนึ่งพัน แล้วก็อยากให้ช่องมันเปิดสร้างรายได้ได้ไวๆนะทุกคน <laughs> เป็นกำลังใจให้เราด้วย บ๊ายบาย สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วสวัสดีทุกคน